บทที่ยี่สิบสี่ หลังจากผ่านเหตุการณ์คราวนั้นมาหลายเดือนดูเหมือนว่าชีวิตคู่ของลินดาจะเข้าที่เข้าทางแล้วหลังจากที่หวังมานานอาจเป็นเพราะระยะเวลาด้วยส่วนหนึ่งความผูกพันด้วยส่วนหนึ่งความจริงที่เธอเป็นแม่ของลูกๆงามตาอีกส่วนหนึ่งตอนนี้ทำให้เราเข้าใจกันมากขึ้นงามตาไม่ดื้อไม่ต่อต้านลินดาแล้วแต่กลายเป็นแม่คนที่สามแทนเป็นแม่นอกเตียงหึหึแต่บนเตียงก็เป็นเมียเหมือนเดิม งามตาคิดว่าพี่ลินดาไม่ควรทานเหล้าแล้วนะคะเดี๋ยวงามตาจะรื้อบาร์เหล้าทิ้งให้หมดจัดเป็นห้องรับแขกอีกห้องก็แล้วกันค่ะ แม่คนดีบอกลินดาในวันหนึ่งขณะที่เราออกมาทานอาหารที่ร้านชื่อดังแบบระดับมิชลินสตาร์ในเมืองไม่ใช่ว่าเบื่อฝีมือแม่ครัวคนตัวเล็กแค่อยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้างเพราะงามตาไม่ค่อยได้ออกไปไหนเลยอยู่แต่บ้านกลัวว่าจะเหงาแล้วก็เบื่อก็เลยต้องพาออกมาข้างนอกบ้างบางวันก็กินข้าวบางวันก็ช้อปปิ้งนานๆจะพาไปเที่ยวต่างเมืองส่วนร้านอาหารลินดาไม่ให้อีกคนไปทำงานแล้วไม่ไว้ใจแม่คนตัวเล็กกลัวไปทำอะไรแผลงๆให้หัวใจลินดาเกือบวายอีกรอบ ช่วงนี้พี่ไม่ค่อยได้กินสักหน่อยนานๆถึงจะจิบทีที่รักก็เห็นนี่คะ อีกอย่างมีไว้ก็ดูเสริมบารมีดีออกแล้วถ้าเกิดเพื่อนมาจะเอาอะไรรับแขกล่ะ ลินดาแย้งเสียดายบาร์เหล้ามันคือที่เอาไว้ผ่อนคลายสมัยเด็กเชียวนะสมัยก่อนขลุกตัวอยู่แบบนั้นบ่อยๆพักหลังมาพยายามลดละเลิกมีบางช่วงเครียดก็กลับไปดื่มอีกแต่ตอนนี้ก็ลดบ้างแล้วก็เพราะใครล่ะที่ทำให้ลินดาเครียดบ่อยๆถ้าไม่ใช่แม่ตัวเล็กตรงหน้า ตั้งแต่มาอยู่ด้วยกันมีแขกมาบ้านไม่ถึงสองครั้งเลยละมั้งคะอีกอย่างงามตาไม่ชอบให้พี่ลินดาดื่มค่ะให้ดื่มแค่ตามโอกาสพิเศษพอเป็นพิธีแค่นั้นแล้วก็ไม่ต้องต่อรองแล้วนะคะ คนตัวเล็กชี้หน้าคาดโทษกันก่อนจะหันไปสนใจอาหารในจานของตนต่อลินดาได้แต่จำใจเหล้าเป็นร้อยขวดเอาไปซุกไว้ไหนดีวะราคาก็แพงแสนแพงรสชาติก็ดีทั้งนั้นหรือว่าจะเอาไปแบ่งให้หุ้นส่วนดีเอหรือจะเป็นลูกน้องดีแล้วห้องเก็บไวน์พี่ล่ะงามตาจะรื้อด้วยเลยหรือเปล่าคะ ลินดาท้าทายอำนาจเมียประชดประชันไปซะเลยอยากทำอะไรก็เชิญไม่มีสิทธิ์ค้านอยู่แล้วนี่ อ๋อ ใช่ค่ะรื้อให้หมดเลยเอาพื้นที่ไว้ใช้สอยอย่างอื่นน่าจะเป็นประโยชน์มากกว่างามตาว่าจะทำเป็นห้องพระเอาไว้สวดมนต์นั่งสมาธิเอาพระมาบูชาที่บ้านดีกว่านะคะนำของศักดิ์สิทธิ์เข้าบ้านเอาของอัปมงคลออกไป ค่ะ ตามใจงามตาเลย ลินดาตอบเสียงอ่อย นี่งามตาหลอกด่าเธอหรือเปล่า หรือบางทีเธอก็คิดไม่ออกว่าตัวเองเป็นสิ่งมงคล หรือสิ่งอัปมงคลกันแน่วะ วันนั้นลินดาต้องกินข้าวคลุกน้ำตา ทั้งที่เป็นอาหารฝีมือระดับเชฟดัง แต่ลินดากลับไม่รู้รสชาติเลยแม้แต่น้อย ของรักของหวง แพงแสนแพง กว่าจะได้มาแต่ละขวด งามตาไม่รู้หรอกว่ามันลำบากแค่ไหน กว่าจะได้พวกมันมา และแล้ววันต่อมาแม่คนตัวเล็กก็จัดการให้นำเหล้าและไวน์แสนแพงไปทิ้งทั้งหมด งามตาไม่ให้ขายหรือแม้กระทั่งเอาไปมอบให้ใครต่อ เพราะแม่คนดีบอกว่าให้เหล้าเท่ากับแช่ง สาธุ ถึงจะแพงแค่ไหน แต่มันก็ไม่สร้างประโยชน์อันใดให้กับคนอื่น กินแล้วขาดสติ พอขาดสติเราก็ชอบทำอะไรโง่ๆแบบไม่คิดหน้าคิดหลัง ลินดาได้แต่ค้านในใจเสียงดัง ทั้งงามตาไม่ขาดสติ เราจะได้ป้าบป้าบ เอ้ย เราจะได้มาใช้ชีวิตคู่ร่วมกันแบบนี้หรอ แค่คิดไม่กล้าพูดหรอก ถ้าพูดออกมาเดี๋ยวโดนอัปเปหิไปนอนห้องลูก วันนี้มีงานการกุศลที่จัดกันในเมือง แน่นอนว่าลินดาต้องได้รับเชิญอยู่แล้ว เพราะเธอเป็นผู้บริจาครายใหญ่ ทั้งสองพากันเข้างานด้วยชุดราตรีสีขาวคู่กัน หน้าผมต้องดูดีที่สุด สำหรับลินดาแล้ว เธอต้องเลิศเสมอ เมียเธอเองก็เช่นกัน พาอีกคนมาไม่นาน แค่ให้คนใหญ่คนโตเห็นหน้า แล้วลินดาจะพาเมียกลับ เพราะรู้ว่าอีกคนไม่ค่อยชอบงานนี้เท่าไหร่นัก แต่งามตาก็ไม่เคยอิดออด ความจริง ลินดาจะเขียนแค่เช็คบริจาคก็ได้ แต่ก็จะดูไม่เหมาะสมเท่าไหร่ อีกอย่างธุรกิจยังต้องพึ่งพาหน้าตาภาพลักษณ์ของตนอยู่ ดังนั้นต้องเสนอหน้าให้ตัวเองเข้าไปอยู่ในหน้าข่าวแวดวงธุรกิจเป็นระยะ ทักทายแขกจนเสร็จ เจ้าของงานก็มาลากตัวเข้าไปคุยธุระในห้องเป็นการส่วนตัว เดือดร้อนลินดาต้องทิ้งงามตาเอาไว้ข้างนอกเพียงลำพัง ลินดาบอกคนตัวเล็กว่าให้อยู่แถวนี้ห้ามไปไหนเด็ดขาด กลัวมีคนคุยกับที่รักของตน ซึ่งงามตาก็พยักหน้ารับคำ ระหว่างที่ลินดาเข้าไปคุยธุระกับเจ้าของงาน งามตานั่งคอย จนกระทั่งรู้สึกอยากเข้าห้องน้ำ จึงขัดคำสั่งอีกคนซะเลย เธอเดินไปเข้าห้องน้ำที่อยู่อีกฟาก ก็นั่งนานๆก็เริ่มเมื่อยเหมือนกัน ถือโอกาสไปยืดแข้งยืดขาสักหน่อย คงไม่เป็นไรมั้ง งานการกุศลหรูหรามีระดับ งามตาเองก็ต้องปรับตัวให้เข้ากับสถานการณ์ คนที่ได้รับเกียรติให้เข้ามาในงาน ล้วนแล้วแต่อยู่ในแวดวงไฮโซชั้นสูง หรือคนรวยที่บริจาคกันเป็นล้าน นักการเมือง ข้าราชการระดับสูง เมื่อกี้ยังแอบเห็นดาราหลายคนด้วย ไม่คิดไม่ฝันเลยว่า งามตาจะมาอยู่จุดนี้ ตลอดทางมีผู้ชายเข้ามาทักเธอสองสามคนแต่พอเธอโชว์แหวนให้ดูคนพวกนั้นก็ล่าถอยไปจริงตามที่คุณลินดาบอกเอาไว้ถ้าใส่แหวนแสดงว่ามีเจ้าของแล้วคนอื่นจะไม่กล้าเข้ามายุ่งเธอเดินเข้ามาถึงห้องน้ำขนาดใหญ่เงินสามารถเนรมิตได้ทุกสิ่งจริงๆห้องน้ำหรูหราสวยงามราวกับว่าไม่ใช่สถานที่เอาไว้ขับถ่ายทั้งที่จริงแล้วมันก็คือห้องขับถ่ายของเสียจากร่างกายของมนุษย์เท่านั้น งามตาเข้าไปทำธุระออกมาเรียบร้อยก็มีสาววัยรุ่นหน้าตาสะสวยหุ่นดีเดินเข้ามากันสามคน เธอล้างมือเสร็จแล้วขณะจะเดินสวนออกไปนั้นหนึ่งในกลุ่มสาวสวยพลันยื่นแขนออกมายันกับผนังห้องน้ำเอาไว้กางกั้นไม่ให้งามตาเดินออกไปได้ ขอโทษนะคะขอทางให้หน่อยค่ะ งามตายิ้มแล้วขอทางกับผู้หญิงคนนั้นดีๆเธอคิดว่าเขาอาจคุยสนุกกับเพื่อนจึงออกท่าทางประกอบก็เลยมาขวางทางเธอพอดีแต่เปล่าเลยนอกจากจะไม่หลีกทางแล้วทั้งสามคนยังยืนล้อมตัวงามตาเอาไว้อีกต่างหากคิดว่าต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆแต่งามตาไม่เคยไปมีเรื่องกับใครหรอกนะ ยกเว้นคุณลินดานอกนั้นในเมืองอันกว้างใหญ่แห่งนี้เธอรู้จักแค่ไม่กี่คนและในกลุ่มที่เธอรู้จักไม่มีผู้หญิงวัยรุ่นสามคนนี้แน่นอน จะรีบไปขายตัวหรือไง ผู้หญิงคนที่ดูแล้วจะเป็นตัวตั้งตัวตีพูดกับงามตาแล้วคนทั้งกลุ่มก็หัวเราะไม่เข้าใจทำไมคนไม่เคยรู้จักกันมาก่อนต้องมาพูดจาไม่ดีกับตนด้วยหรือเป็นไปได้ว่าพวกเขาอาจจะจำคนผิด เราไม่เคยรู้จักกันค่ะคุณน่าจะจำคนผิดนะคะรบกวนช่วยหลีกทางให้ฉันหน่อยค่ะ งามตายังคิดในแง่ดีงานแบบนี้เธอเคยไปก็หลายครั้งแล้วคนที่มางานล้วนแต่เป็นผู้ดีมีการศึกษาไม่น่าจะมีอะไรแบบนี้เขาคงจำคนผิดและคนที่ว่านั่นอาจเคยมีเรื่องบาดหมางกันมาก่อน นางโสเภณีเอเชีย ยังเป็นคนเดิมที่พูดออกพอพูดแล้วก็หัวเราะเยาะกันทั้งกลุ่มงามตาพยายามจะฝ่าวงล้อมออกไปแต่ก็ทำไม่ได้ผู้หญิงกลุ่มนั้นไม่ยอมให้เธอไปเอามือมาขวางแล้วก็ผลักเธอไปมาจนกระเป๋าถือของงามตาหล่นลง ปล่อยฉันนะพวกคุณเป็นใครจู่ๆมาทำร้ายฉันทำไม งามตาพูดขณะที่โดนผลักไปมาในวงกลมของผู้หญิงสามคนเธอรู้สึกตกใจกับเหตุการณ์ตรงหน้าเอามากๆคิดว่าตัวเองสวยนักเหรอแกมันก็ไม่ต่างจากฉันหรอกจับมันเอาไว้ ผู้หญิงคนเดิมสั่งเพื่อนอีกสองคนให้จับตัวงามตาเอาไว้ก่อนจะใช้ฝ่ามือฟาดเข้าไปอย่างแรงที่ใบหน้าของงามตาผู้หญิงเอเชียตัวเล็กๆจะไปสู้อะไรกับผู้หญิงผิวขาวตัวสูงใหญ่ได้ล่ะ งามตาหน้าหันไปซ้ายไปขวาตามแรงตบของอีกฝ่ายแก่ขนาดนี้แล้วจะเอาแรงที่ไหนไปสู้กับเด็กได้เธอเจ็บจนน้ำตาไหลนี่คงเป็นกรรมที่เคยตบคุณลินดาละมั้งรู้แล้วล่ะว่าอีกคนเจ็บยังไงเธอสาบไปทั้งหน้ารู้สึกหน้ามันตึงและชา ผู้หญิงพวกนั้นยังคงไม่รามือจับงามตาเดินเข้าไปในห้องสุขาซึ่งอยู่ข้างในสุด จับหัวมันกดลงไปในชักโครก หญิงสาวคนเดิมสั่งอีกสองคนก็รับคำงามตาหลับตาเม้มปากแน่นเธอกลัวน้ำเข้าตาเข้าปากเวรกรรมของเธอแท้ๆอยู่ดีๆก็โดนทำร้ายทั้งที่ไม่เคยรู้จักหรือว่ามีเรื่องบาดหมางกันมาก่อนพวกหล่อนจับหัวเธอกดลงไปในชักโครกอยู่นานจนงามตาเกือบขาดอากาศหายใจแล้วอยู่ดีๆตัวเธอก็ถูกปล่อยเป็นอิสระและมีเสียงดังร้องโอดโอยมาจากข้างหลัง นางสารเลวพวกแกกล้าทำเมียฉันเหรอ เป็นเสียงของคุณลินดานั่นเองอีกคนกำลังตะลุมบอลกับทั้งสามสาวงามตาได้แต่หอบพิงชักโครกดูสถานการณ์ชุลมุนวุ่นวายตรงหน้าอย่างกับในละครที่ตัวร้ายตบตีกันเพื่อแย่งพระเอกแต่ตอนนี้งามตาไม่เห็นว่าจะมีพระเอกสักคนมีแต่ผู้หญิงบ้าล้วนๆลินดาออกจากห้องของนายกเทศมนตรีเมืองเขาเรียกเข้าไปคุยตั้งนานเพราะอยากให้ลินดาช่วยสนับสนุนหาเสียงเขาจะลงเลือกตั้งผู้ว่าการรัฐในปีหน้าเขาจึงเชิญเธอเข้าไปหารือเป็นการส่วนตัวแต่กว่าจะแล้วเสร็จก็ใช้เวลานานมากแถมยังรินบรั่นดีชั้นดีให้อีกต่างหากลินดาต้องหักห้ามใจตัวเองพอออกมาก็ไม่เจอคนดีนั่งรอโทรหาก็ไม่รับสายลินดาเดินมาดูที่ห้องน้ำงามตาก็กระไรห้องน้ำในบ้านมีก็ไม่ใช้ไปใช้ห้องน้ำด้านนอกตัวบ้านซึ่งอยู่อีกฟากของงานพอเข้ามาก็เจอกับภาพบาดใจใหญ่ผู้หญิงพวกนั้นมันกำลังจับคนดีของลินดายัดลงไปในโถชักโครกลินดาถอดส้นสูงออกถีบยายอลิสกระเด็นออกไปแล้วตามด้วยไปคว้าผมผู้หญิงสองคนที่ลินดาไม่รู้แม้แต่ชื่อเพื่อให้ดึงออกมาจากงามตาซะ ลินดา ยายอลิสคนที่โดนถีบหันหน้ามาหาลินดามีแววตกใจบนใบหน้า ใช่ฉันเองล่ะพวกหล่อนมันแพทยากล้าทำแบบนี้กับเมียฉันงั้นหรอ ลินดาโมโหขึ้นหน้าแทบจะถกแขนเสื้อต่อยตีคนวันนี้ต้องตบสั่งสอนเด็กเมื่อวันซืนสักหน่อยลินดาย่างสามขุมเข้าไปหาลูกกระจอกของอลิสก่อนง้างเท้าถีบคนหนึ่งติดฝาห้องน้ำตามด้วยรองเท้าส้นเข็มความเร็วสูงที่มือลินดาจับได้แล้วใช้ฟาดเข้าที่ใบหน้าของคนแรกหนึ่งทีสองทีสามทีสี่ทีห้าที คนแรกหมอบราบคาบไปแล้วหันมาหาคนที่สองซึ่งพยายามจะจับตัวเธอจากด้านหลังเอาไว้ทั้งยังจิกผมของลินดาเอาไว้อีกลินดาหาจังหวะก่อนจะจับผู้หญิงเลวในมือทุ่มลงไปบนพื้นกระเบื้องห้องน้ำเสียงดังจากนั้นก็ลงไปคล่อมแล้วตบซ้ายทีขวาทีตบจนมันหมดแรง เสียงร้องของสาววัยรุ่นที่โดนตบจนหน้าชาถึงกับขอชีวิต หึเก่งนักเหรอนางหมูสกปรก ลินดาตบสั่งสอนนางเด็กนั่นจนเลือดกลบปากหน้าบวมปูดไปหมดจากนั้นก็ลุกขึ้นเดินไปหายายอลิสซึ่งยังนั่งนิ่งหลังจากโดนถีบไปตั้งแต่รอบแรกคิดว่าตอนนี้สภาพของตัวเองคงดูไม่จืดนักผมเผ้าเป็นยายเพิงชุดก็ขาดวิ่น หล่อนเป็นบ้าอะไรนางอลิส เธอตะโกนใส่นางเด็กโสโครกคนนี้ครั้งหนึ่งลินดาเคยนอนกับอลิสก่อนจะจับได้ว่าอลิสปลอมบัตรประชาชนเด็กแก่แดดคนนี้เพิ่งสิบเจ็ดปีแต่เสนอหน้ามาหลอกว่าอายุสิบแปดแล้วมาขายตัวให้ลินดาเพื่อเอาเงินไปเปย์แฟนหนุ่มซึ่งก็เป็นขี้ยาเหมือนกัน ลินดาจับได้ว่าอายุไม่ถึงเกณฑ์ก็รีบเฉดหัวอลิสออกจากบ้านไป ฉันไม่เข้าใจทำไมคุณต้องลงมาตบตีพวกฉันเพียงเพราะอีตัวคนนั้นด้วยลินดาคุณไม่เคยสนใจอะไรยกเว้นเซ็กส์นี่